สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ต้อนรับเข้าสู่เกม 9Kings สงคราม 9 กษัตริย์ วันนี้ตามที่เห็นจากหน้าปกนะครับ นี่คือราชาแห่งหินผา King of Stone ครับผม ใครที่ชื่นชอบแนว Tower Defense จ๋าๆเนี่ย กษัตริย์องค์นี้ก็ไม่ควรพลาดมาลองกันได้ครับ โอเคคุณผู้ชมฮะ เรามาเริ่มกันเลย การ์ดของราชาองค์นี้จะมี Stronghold บ้านหลักสามารถเสกป้อมหินยิงธนูได้ หม้อสารพิษเสริมความเสียหายพิษได้ trebuchet เครื่องยิงหินครับ แล้วก็เหมืองเพิ่ม damage ต่อด้วย Earthwork Copy ของในช่องทำลายช่องแล้วก็ขยายช่อง Ballista เครื่องยิงธนูครับ Trapper จอมวางกับดัก Wall Maker กำแพงเมืองแล้วก็เป็น Flamethrower ป้อมปืนไฟครับ perk ที่ผมใช้ครับจะเป็นสุ่มการ์ดป้อมในมือในปีแรก Stronghold level up มาเลย ป้อมปราการนะครับสร้างความเสียหายมากขึ้น 10%เพราะเป็นสาย Tower Defense สุดท้ายก็คือปราสาทอัพได้มากกว่า 3 ครั้ง ความยากในการลุยสมรภูมิก็คือความยากของ King 2 ครับ King 3เนี่ยผมไปลองมาแล้ว ไม่ไหวเต็มกลืนขมขื่นเกินไป มันหา damage จาก 8 ปีแรกไม่ทันก็เลยพังยาวเลยครับ เป็น King 2 น่าจะไหว ก็น่าจะนะแต่จะว่าไปวันนี้ผมมาทำ achievement ครับ achievement มีชื่อว่า Tower Defense จบเกมซ้ำ3ปีคอเกมเนี่ย โดยไม่มีทหารครับ มีแค่เพียงป้อมปราการเพียงพอแล้ว ดูสิครับว่าไหวหรือเปล่านะฮะ อันนี้เป็นป้อมปืนทองครับ ก็โอเค สุ่มมาได้ก็แบบนี้แหละ แต่ถ้าได้ tower ของ King of Nothing มาก็ดีเหมือนกันนะ มันยิงกระจายนะครับ แต่ตัวของป้อมทองคำเนี่ยยิงเป้าหมายเดียว beacon มาเลย ปีแรกครับ จบศึกปุ๊บ beacon มาให้นั่นแปลว่า ความเร็วจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลตอนท้ายเกมนะครับผม <laughs> เราแค่เลี้ยงตัวเองให้รอดก็เพียงพอนะครับแบบนี้ อะไรกันเนี่ย อันนี้ Wall Maker ก็น่าอัพนะครับกันพลาดเราไม่มีทหารไง แต่เอา quarry มาก่อนดีกว่านะครับ จะอัพเกรดเหมือง 2 แห่ง ใช้แบบระยะยาวไปเลย อันนี้คือดีใจมากที่ beacon มาครับ ไม่ต้อง reroll ก็ beacon ออกมาแล้วอ่ะ แล้วความเจ๋งคือตัว Stronghold เนี่ย จะเสกหินธนูได้ไวขึ้นไง นั่นแหละคือความเจ๋งของมันนะครับ beacon ต่ออีกแล้วโอ้โหบทจะออกง่ายก็มาถี่เหลือเกิน บทจะไม่มีก็คือไม่มีเลยครับ เนี่ยเกมนี้มันขึ้นอยู่กับดวงอ่ะ มันก็เลยท้าทายมากเลยครับ ทีนี้เนี่ยความยากของระดับ King 2ก็น่าจะพอไปวัดไปวาได้ครับ โคนไม่ออกครับ อยากได้โคนมากอะเนี่ยไม่ออกด้วย reroll แล้ว อีกทีนึง <laughs> เห็นนะ บทจะไม่มีมันก็ไม่มีครับ แต่ Engineering Royal Decree ใหม่มา ทุกป้อมเราครับจะเป็น Double Damage คือแรงขึ้นนั่นเอง ทีนี้เรามีทั้งเร็วทั้งแรงครับ ต่อไปคือป้องกันต้องแข็งๆไว้ก่อนนะฮะ King of Stone Stone Rebellion ครับพวกนี้ได้มาแล้ว โอ้เพื่อความแข็งแกร่งนะครับ เรา Wall Maker เลย อันนี้คือการพลาดไว้ก่อนครับ เราเห็นแล้วว่าตัว Trapper ของมันเนี่ยวิ่งแบบไวมากแบบสายฟ้าแลบมากเลยนะฮะ เดี๋ยวหลัง turn 8ไปเนี่ยมันจะวิ่งเร็วแล้วก็มามากกว่านี้อีกนะครับ ถ้าเราไม่ได้เสริมกำแพงเลยก็จะทำให้เรานั้นลำบากได้ไง โอเค เสริมแพงก่อนครับ อันนี้โคลนกับป้อมก็น่าจะเป็นโคลนก่อนครับเพราะการ์ดหายากมาก เมื่อกี้สุ่มตั้งนานไม่ได้ แต่รอบนี้ออกอย่างง่ายเลยครับ level up ในพื้นที่เหรอ โอ้โหแล้วไอ้ข้างบนเนี่ยเรายังไม่ได้เปิดพื้นที่นะครับมันจะไม่งอกทำไมก่อนเอาเป็นว่ากำแพงครับเพื่อความแข็งแกร่งเรามี damage แล้วเรามีความเร็วแล้วขาดแค่ระบบการป้องกันกำแพงเมืองครับที่ต้องมีเอาไว้อย่าลืมนะครับว่าเราจะทำ achievement ด้วยว่าเราจะไม่สร้างทหารนะครับ นี่ไงนะ แต่นี่ก็คือเหมือนดาบสองคมเหมือนกันครับถ้าไม่แข็งพอเนี่ยไอตัวโจรหรือว่า thief ฝ่ายเขาก็จะพุ่งหาได้ beacon level 3ครับ <laughs> เลเวล3ใน8 turn เนี่ยอะไรเนี่ย ยังดุเลยหมูป่า ความเสี่ยงหลักจะมาจากตัวเอลครับพลธนูของเขายิงแรงมากแต่ก็ยังเคาะกำแพงเมืองเราไม่เข้านะครับอ้าวโคลน <laughs> เฮ้ยนี่ออกมาแกล้งกันวะเนี่ยทำไม reroll เมื่อกี้2รอบไม่ได้เลยวะไม่เอาครับผม reroll ใหม่ดีกว่าเรามีเงินเหลือนะครับนี่ King of Nothing เราจะเอาการ์ดอัปเกรดของเขาครับนี่คือสำคัญมากๆเลยและอย่างทหารฝ่ายเขาเนี่ยมันไม่ได้มีทหารวิ่งเร็วไงถ้าเอาราชาเลือดมาเนี่ยเอาผมว่า ตาย <laughs> หมูป่าก็ไว Trapper ก็ไวอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคือถ้าเอามาอีกเนี่ยก็ไม่ไหวครับยิงไอ้โจรนี่ยิงไวกว่าเดิมด้วยไงเห็นนะเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว <laughs> แล้วคิดดูถ้าผมเอาตัว King of Blood มาเนี่ยจะแย่ขนาดไหนนะอันนี้การ์ดเพิ่มความเสียหาย 15% นะครับเมื่อเราจ่ายตังค์30 บาท แต่ตังค์ไม่ถึง30 บาทก็ลงได้เหมือนกันครับแค่เปอร์เซ็นต์ในการถึง15เนี่ยก็ค่อยๆลดลงตามเงินที่มีนั่นเอง <laughs> ยิ่งเงินน้อยเปอร์เซ็นต์ก็ออกน้อยและนี่ครับผมคิดถูกที่เอา King of Nothing มาเพราะมันเดินช้า เราเลยโชคดีครับโอ้โหไม่ต้องการเลยอันเนี้ยเอาเปลี่ยนการ์ดดีกว่า Blacksmith ครับกับการ์ดอัปเกรด Stronghold Blacksmith ก่อนละกันนะจะได้ไปหาช่องเพิ่ม เงินไม่มีนะครับ reroll อย่างเดียวคือเงินหมดแล้วอะราคาขั้นต่ำคือ30 บาทเรามี10 บาท โอ้โหอับจนจัดครับตอนนี้ Earthwork ลงขยายพื้นที่ครับเพื่อลง Blacksmith เติมมันเองแล้วก็เดี๋ยวเหมืองเนี่ยลง turn หน้าก็ได้ครับมันจะได้มีพื้นที่ไงเพราะว่าตัวเหมืองเนี่ยยังไงมันก็ buff ป้อมทุกอย่างอยู่แล้วนะครับแค่ตัว Blacksmith เนี่ย buff เป็นพื้นที่ โอ้โห สถานเลย <laughs> Beacon ก็น่าจะเอา beacon ไว้ก่อนนะครับคือนี่ยังแพงยังแข็งแกร่งไม่พอครับไอ้โจรเห็นนะผมบอกแล้วมันคือดาบสองคมผมต้องเปิด beacon เพิ่มครับต้องสร้างป้อมให้ไวกว่านี้ก่อนเลย ลงป้อมครับ ทุกครั้งหลังจากที่มันกระโดดลงเนี่ยมันจะฟาดเป็น critical damage สักอย่างนึงถ้าจะไม่ผิดนะแล้วมันก็วิ่งไวด้วยครับคือปัญหาส่วน Trapper ก็นี่เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับเพราะ Trapper ไวโอ้นั่นเอ้ยรอดโอเค <laughs> ยังแพงเมืองยังบอบบางยังแพงเมืองใหม่มาครับ Wall Maker เราต้องอัปเกรดนะครับเป็นขั้นที่3เลยรวมของเก่านะครับอีก1โรงนะฮะ3ชั้นแล้วยังแพงเราไหวไหมเนี่ย King of Nothing เดินช้าโอเคเคลียร์สบายกำแพงเมืองอาจแตกแต่ก็คงจะทะลวงเข้ามาไม่ได้นะครับนั่นไงตายหมดก่อนโหเลือดนี่เป็นทางเจิงเลย <laughs> โว้ Scout Tower แต่ยังก่อนครับต้องการ Blacksmith เพิ่มฮะอุ้ย Tower Dome ครับโคตรดีหินเราเนี่ยที่วางบนพื้นเนี่ยมันจะสร้างแบบโคตรระไวเลยครับอันนี้คุณผู้ชมจะเชื่อหรือไม่ไม่รู้นะครับแต่ถ้าว่าผมเล่น King 3เนี่ย 3-4 รอบแล้วเมื่อกี้นะก่อนจะทำคลิปอะไอ้ Tower Dome ไม่ออกเลยเว้ยสุ่มเสียเงินอย่างงู้นอย่างนี้แล้วมันก็ไม่มีอ่ะบทจะไม่ได้ก็ไม่ได้จริงๆอะนะแต่ตอนนี้ King 2ออกเลยไม่ต้องสุ่มอะ <laughs> อะไรวะเนี่ย เกมนี้คือเก่งเดียวไม่ได้วางแผนการรบอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องมีดวงด้วย เออจริง มันเลยท้าทายมากอะเราแข็งแกร่งเลยครับ มาเลยโดดเข้ามาซิ <laughs> อุ้ยยังแตกอยู่ <laughs> โอ้โห ยังคงแตกอยู่นะครับ beacon ก็ต้องเอาสิ่งนี้ก่อนนะครับ แบบไม่ต้องคิดเลยเอา beacon ข้างหลังนะครับ เป็นขั้นที่ 2 ต่อ เตรียมพร้อมสู้ศึกครับ 16 ปี แห่งสงครามนะครับ King of Nature ฆ่าเอลเดี๋ยวก็จบแล้ว พวกเอลเป็นปัญหาครับดูคุณผู้ชมดูหินผม <laughs> แป๊บเดียวนี่ผุดเป็นดอกเห็ดเลยอะงอกขึ้นมาไวมาก พูดถึงเห็ดเราก็จะโคลนนิ่งต่อนะครับ แต่ถ้าว่าในปีนี้ Illuminist การอัปเกรดพื้นที่ ผมจะโคลนนิ่งต่อเป็นตัวกำแพงเมืองครับ จะได้มีความมั่นคงเพิ่ม เพราะเรามีความเร็วจากการสร้างป้อมแล้วใช่ไหมล่ะ damage จากตัวเหมืองครับ เลยต้องมีความมั่นคงต่อไปด้วย นี่นะ ดูป้อมหินผมผุดขึ้นมาดิ <laughs> คือไวการแพร่เชื้ออะไรอีกนะครับเนี่ย Stronghold ต่อไหมล่ะ เรามีกำแพงเมืองแล้วนะครับ Stronghold มาเกาะสะสมก่อนดีกว่า Stronghold Blacksmith Blacksmith ขั้น1นะ เราเอาเกรดขั้น2ไปครับ จะได้มี buff แบบมีหน้ามีตาเขาหน่อยนะฮะ 18 ปีแห่งสงคราม ดูดิครับ วางซ้อน อันนี้คือผมเปิดวาง auto ไว้นะครับ เพราะว่าคลิกเองเนี่ยผมคลิกช้าไง เราก็เลยให้ AI เขาคลิกให้ดีกว่านะครับ Blacksmith ต่ออีกหนึ่งขั้นก็เป็นขั้น 3 แล้ว เปิดพล็อตเพิ่ม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะลงช่องไหนดีสิเอาเป็นว่าซ้ายบนไหมไม่เอา เอาเป็นขวาล่างก็ได้ครับ น่าจะได้อยู่ แล้วก็ลงเป็น Blacksmith ขั้น 3 ต่อเลย ก็เหลือเพียงแค่ beacon 1ขั้นที่จะเป็นขั้น 3 นะครับ แล้วก็เหมืองอีก 2 ขั้นนั่นเอง ทุกคนดูครับกำแพง <laughs> ยิ่ง turn นานขึ้นก็ยิ่งเร็วขึ้นนะครับ เป็นธรรมดาที่จะ buff โหดขึ้น นี่พูดถึง buff โหดขึ้นเนี่ย ถ้าได้ overwork มานะ โอ้โหน่าจะสร้างแบบไร้หลอดเลยครับ เสียดาย ไม่มี <laughs> ยังไม่มานะฮะ King of Nothing มีคอมเมนต์บอกว่าเล่นสายปั๊มทหารราบล้วนหน่อยนะครับ ไม่ต้องสร้างป้อม มันเล่นยากมากนะ แต่ต้องเล่นความยากที่ประมาณชาวนาถึง Duke หรือ Baron ถ้าเป็นเจ้าชายขึ้นไปหรือว่า King เนี่ย ไม่ไหวครับ damage ช่วงต้นเนี่ยทำไม่ค่อยทันนะฮะ และมันต้องพึ่งปัจจัยอื่นเสริมด้วย Decree Double Damage อ่ะ อันนี้น่าจะไม่ ผมจะสุ่มให้ได้เป็น Tower Dome เว้ยไดนาไมต์เหรอ เล่นสาย Trapper วางกับดักเนี่ย เป็นทหารราบก็ดีเหมือนกันครับ แต่เราไม่มีไง เลยไม่จำเป็น โอ้ Tower Dome ไม่ออกว่ะ ก็ต้องเป็น Sharp Blade ไปก่อนครับทำให้ป้อมกับทหารเนี่ย แรงขึ้น 30%เลย เสียดายถ้าออกมาเมื่อไหร่นะ <laughs> น่าดู <laughs> เดี๋ยวใน turn นี้ผมจะพยายามถ้าช้าก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็วางป้อมเองด้วยว่าจะ work หรือเปล่านะฮะ มาละหมายถึงป้อมหินครับ damage 175 ต่อ 1ฮิต แล้วเรามีหลายป้อมเนี่ย 10 ป้อมก็เป็นพันแล้ว โอ้โห คือมันไวมาก มันก็เลยดูoverpower จัดๆนะครับ อันนี้น่าจะไม่ได้เอาอะไรเพิ่ม damage มีไหมเนี่ย ไม่มีเลยครับ ก็อัพป้อมทองต่อไปแล้วกันนะ เพราะเงิน reroll เนี่ยแทบจะไม่มีแล้วนะครับ ป้อมทองปืน 2 ลำกล้อง ราชาความโลภ เห็นว่าถ้าบิวโจรเก่งๆเนี่ยก็จะโหดโคตรเลยครับ เพราะป้อมเป็น single target ไง มันก็เลยเจือนไปหน่อย แต่ด้วยความที่ยิงเร็วจาก beacon นะฮะก็เลยดูเหมือนเป็นกลยิงหลายเป้า จริงๆไม่ใช่ยิงเป้าเดี่ยวนะครับ Blacksmith ไม่เอาฟาร์มเราลงประกอบฉากเวลาเพื่อความสวยงาม <laughs> เพราะผมก็ไม่รู้ว่าจะลงอะไรดีแล้วนะฮะอย่าศึกครับงั้นอย่ากับราชาโลภดีกว่าเราต้องการการอัปเกรดจากตัว King of Nothing อยู่ครับแต่การราชาความโลภเนี่ยอันนี้คือ ไม่มีสิ่งต้องการแล้วนะครับมันหมดแล้วลงฟาร์มเพื่อทำการประกอบฉากครับผม นี่อย่างน้อยๆเนี่ยไอพื้นที่กันดารแบบนี้ก็มีความเขียวขึ้นมาเล็กน้อย <laughs> ใช่ไหมคือมันเขียวอยู่โดดเดี่ยวมากเลยนะเนี่ยนอกจาก King of Nature แล้วก็มีเราก็เขียวเพิ่มไปอีกนะครับ24 ปีโคลนนิ่งก็ต้องโคลนเป็นตัว โคลนตัวฟาร์ม คุณผู้ชมอาจถามว่าแล้วทำไมไม่โคลนไอ beacon ให้มันจบๆไปสักทีวะ ไม่มันอย่างน้อยก็เป็นทัศนียภาพอย่างหนึ่งนะครับ <laughs> แล้วลีแหละโอ้โห Ballista ร้ายกาจจริงๆแต่ยิงป้อมไม่เข้า Wall Maker Trebuchet ผมเอา Wall Maker ก่อนดีกว่าแล้วนี่ครับชายจ่ายเงิน9ทุกปีทุกปีเพื่อ random อัปเกรดสิ่งก่อสร้างเอาไว้ก่อนครับเรามีช่องเหลือ1ช่องข้างหน้าไงเราก็จะลงครับและในคราวนี้เราก็ไม่ต้องลงการอัปเกรดนะครับเราก็แค่มีเงิน9บาททุกปีทุกปีจบเลยนี่นะ random สุ่มอัปเกรดไปครับ จบแล้วฟาร์มผมเวล3ครบปกติพวกหมูป่าจะวิ่งถึงกำแพงเมืองนะครับแต่รอบนี้ไม่ถึงว่ะตายก่อนถึงกำแพงเมืองอีกต่างหากนะครับน่าจะไม่ได้เอาอะไรเอามาอย่างน้อยก็คือเอาไปขายครับนั่นคือวิธีที่ดีสุดแล้วลาก่อนนะพวก orchard ก็ดีครับ orchard แต่มันก็สถานการณ์นี้มันปลายเกมแล้วอะไม่ไหวมานั่งลงอัปเกรดนะครับ damage คงจะไม่ทันเพื่อนเขานะโอ้ <laughs> จะดูใครเป็นใครวะเนี่ยดูไม่รู้เรื่องเลยอันน่าจะเป็นตัว stronghold ก่อนครับไม่มีช่องให้กับ flamethrower แล้วแต่ช่องใหม่ก็ปรากฏขึ้นก็น่าจะเอาเป็นช่องข้าง beacon ไหมล่ะช่องหน้าเนี่ยมันว่างเปล่ามากนะครับ beacon อัปเกรด stronghold ปีที่27ครับ อัปเกรดดีจริงๆ King of Nothing คือฆ่า Paladin ได้ทุกอย่างก็จบเลยครับเพราะว่ามันอึดสุดในกลุ่มเขาแล้วนะฮะ Steel Coat เอามาทำอะไรก็เอามาขาย <laughs> ไม่รู้ได้หยิบอะไรเหมือนกันนะฮะ28 ปีนะครับจบไวขึ้นเพราะว่าเราสร้างป้อมได้ไวใช่ไหมล่ะไอตัว stone หินเนี่ยปรุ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  <laughs> อะไรแวบๆเมื่อกี้นี้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากเลยนะครับเนี่ย speed เกมอุ้ย tower dome นี่ ไม่ต้องเสีย reroll เลยครับเราออกมาเองเลยกำแพงเมืองอัปเกรดต่อเลย มาแล้วทีนี้แหละได้มันมากขึ้น29 ปีครับปีนี้ผมขอลงป้อมเองแล้วกันว่าจะไวขนาดไหนยังมีจังหวะคลิกหรือเปล่า โอ้โหรัวจัดอะ ก็คืออะไรวะเนี่ย <laughs> เคยยี่ตาแป๊บมองไม่ทันจริงๆถ้าคุณผู้ชมถามว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันโกงกับสายฟ้าหรือเปล่าผมมองว่าน่าจะอย่างเพราะว่าสายฟ้ามันมีไอ้ตัว Infinity Kill Instant Kill อยู่อะก็เลยแบบมันช็อตเดียวหายแต่อันนี้มันหลายช็อตอยู่นะครับแต่รอบนี้เรามาวัดกันครับด้วยการวางแค่เพียงป้อมเดียวว่าจะเอาอยู่หรือไม่นะฮะ อันเดียวพอเลยครับ 1,000 damage แล้ว แต่ damage จากป้อมปืนกลนี่กากมากเนี่ย177 damage เองครับ อย่างว่าแหละเราไม่ค่อยใส่ใจเขาแบบนี้นะครับผมร้านค้ามาครับร้านค้ามาเราก็ไม่ได้มีเงินซื้ออะไรสักอย่างอยู่ดีเพราะเราเอาเงินไปอัปเกรดหลายๆอย่างหมดแล้วนะครับ มา จะได้ไม่ขี้เหร่นะครับป้อมปืนกลฝ่ายเรา3ลำกล้องจะเก่งขึ้นหรือไม่ King of Nature เป็น343 damage ครับป้อมปืนกลฝ่ายเราทุกอย่างก็จบไวมากเลยเนี่ยอ๋อชาติน่าก็จะน่าจะเอามาขายทิ้งไปให้หมดเลยครับอีก2ปีเข้าสู่ปี33ครับการต่อสู้ครั้งสุดท้ายจะมาแล้วเอ้ยไม่สิการจู่โจมครั้งสุดท้ายดีกว่านะครับ Final Assault King of Nothing โอ้โห ซวบเดียวคือเกลี้ยงเลยครับอันนี้อัปเกรดไปก่อนแล้วกันนะฮะ ไปครับเอ้าอ๋อเป็น King of Nature ที่จะมาหาเราครับไอตัว ต้นไม้แห่งโพรงไพรนั่นเองเราขายทิ้งเตรียมตัวสู้ศึกนะครับผม มาเลย รอเลยครับ buff เต็มที่ทุกอย่างเต็ม steam นะย่านตาทับมาแล้วผมนี่ slow เกมรอเลยครับเตรียมพร้อมสู้ศึก อุ้ย <laughs> เดี๋ยวนั่นบอสฮัลโหลทำไมมันบุ้มหนึ่งกรวกเลยวะนี่ไง achievement ปลดล็อกครับผ่าน core เกมหลักโดยไม่มีทหารเลย Tower Defense ครับเกมนี้ของจริงแต่เมื่อกี้มีแอบ lag นะฮะผมว่าผมคาใจผมว่าจะไปต่อดูสักแป๊บหนึ่งว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ถ้าเรามาต่อเนี่ยอันนี้คือเพิ่มพล็อตโดยเสียแค่เงินแล้วนะครับไม่ต้องรอเป็น turn ปกติหรือปีปกติที่จะมาให้นะฮะเราสามารถสร้างเพิ่มเองได้เลยครับระดับ Chaos นะคือระดับต่อไป King 2 Chaos ว่าสิ่งนี้ก็น่าจะไม่ได้เอาอะไรนะครับเราขายทิ้งไปก่อนเลย turn 3-4ครับ คือไม่ไงเผื่อคุณผู้ชมยังเห็นว่าเป็นยังไงต่อบ้างนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรต่อนะหลังๆมาเนี่ยนั่น <laughs> lag จริงด้วย ผมว่าแล้วว่าทำไมมันแวบๆนะครับมัน lag นี่เอง แล้วมันคงจะเป็นเพราะว่าเรา overpower จัดก็เลย lag มากนะฮะ เสริมกันหน่อย ต่อจากนี้ไปครับสิ่งที่ผมจะโหยหาก็คือสิ่งเรียกว่า damage ครับเพราะว่าถ้าไม่มี damage เนี่ยเราจะไม่สามารถอยู่รอดในโหมด Chaos แบบนี้ได้ไงศัตรูจะมีความก้าวร้าวขึ้นอหังการขึ้นครับถ้าเราอ่อนแอเนี่ยเราก็จะเป็นเหยื่อของเขาครับ Flamethrower Flamethrower เอาไปขายก่อนครับขายเงินแต่ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือการ buff แอนิเมชันของสิ่งก่อสร้างเนี่ยมันนานเกินไปนะครับอาจจะต้องปรับเปลี่ยนหน่อยคือมันนานกว่าการสู้กับศัตรูอีกศัตรูคือแว็บเดียวหายหมดเลยใช่ไหมล่ะแต่พวกนี้ไม่ใช่ว่ะ ต้อง Troop Animation ออกแล้วก็ Skip Building ออกไปครับ มีผล turn หน้ามั้งเนี่ย turn นี้คงใช้ไปก่อนมาแล้วเกือบ300ตัวแวบเดียวหายตายหมดเลยอ่ะก็นั่นแหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้น Building รับเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นอันนี้ต้องเอานะครับเพราะว่ามันจำเป็นมากๆนั่นไง ดีนะครับ ไม่ต้องรอแอนิเมชัน <laughs> มันแวบเดียวหายจริงนะเนี่ยก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับว่ามันง่ายมากในการที่จะฆ่าศัตรูครับที่ยากกว่าก็คือการเรียบเรียงพวกโครงสร้างของเราว่าจะเอาอะไรมา buff อะไรกันนะครับต้องหาของ combo คู่ให้ได้นะเช่นตอนนี้มันก็นั่นแหละครับ Stone Rebellion กบฏหินผาก็กลายเป็นหิน <laughs> กลายเป็นเศษซากหินไปเลยครับพวก Trapper ร้านค้าเอาแค่โคนพอครับเงินหมดแล้ว cloning กำแพงเมืองปะล่ะเราสร้างแพงเมืองเพิ่มครับมีช่องเหลือหนึ่งช่องด้วย Buff รอบเดียวเกมแพงเมืองเวลตันเลยครับ <laughs> ทีเดียวรู้เรื่องเลยอะ ยังโหด Vampirism ขายทิ้งไปให้หมดครับการฆ่าลูกกระจอกเนี่ยหรือว่ากิกกี้มันง่ายไปแล้วครับเราลองไปเผชิญหน้ากับบอสไปแล้วว่าจะเป็นยังไงบ้างผ่านบอสคือขั้น Chaos รอบต่อไปนะครับผม ภาพจะค่อยๆแดงขึ้นนะชวนสยองผมเคยเล่นไปแบบแดงทั้งจอเลยแดงแบบแดงแจ๋เลยนะ นั่นคือ turn ประมาณ200กว่านะครับผม turn 66ครับบอสต่อไปก็คือ turn 99เลยนี่66จะมาทุก33ปีนะบอส ประจันบาน โอ้ damage 9 9 9 9 9 9 9 9 9 แล้ว lag ด้วยยัง lag เลยจริงๆมัน lag มากอะ Chaos ครับเพิ่มความดุของศัตรูขึ้นแล้วนะ turn 73แล้วครับมันนี่คือแบบ มัน lag ไม่ไหวเลยเนี่ย คือ ดูไม่รู้เรื่องครับผมเลยว่ายอมแพ้ดีกว่า ไปต่อไม่ได้จริงครับมันค้างแบบค้างเหมือนเกมจะระเบิดแล้วนะฮะนี่คืออาณาจักรเราครับจบเพียงแค่นี้ สกอร์ทั้งหมดนะครับปราบไป 16,301 ตัวครับนี่คือสกอร์เรานะฮะโก780ให้รวบรวมได้โอเคครับก็ประมาณนี้ก่อนละกันคุณผู้ชมครับสำหรับสงครามในวันนี้กับราชาแห่งหินผา King of Stone เป็นไงบ้างคุณผู้ชมครับชอบในการต่อสู้ของเขาหรือเปล่า Tower Defense ของจริงไหมล่ะ <laughs> No Army เพียงแค่ป้อมเท่านั้นครับสงครามในวันนี้โอเคก็ได้ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์ Subscribe เนี่ยก็จะขอบคุณอย่างสูงนะครับเดี๋ยวสงครามต่อไปเนี่ยจะเป็นเกมไหนบ้างรอดูกันละกันนะครับขอบคุณมากที่แวะมาดูนะครับผม